ขอเพียงแค่กำลังใจเท่านั้นเองได้ไหมล่ะ ขอได้ไหม
ตอนนี้ก็นี่ นั่นแหละ
นี่อันนี้แม่งไม่รู้สักอย่างอันนี้
มึงเป็นที่อะไรคืออะไรนี่อีโอเลียนาคือมึงจะกับเอากับกูเนี่ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นถือว่ากูขอละ
มันเดินแซมใส่กูนี่
เออมันก็มีกันบ้างแต่ว่ามึงต้องใจเย็นก่อนนะเว้ย
โอเคกูอาจจะเผลอตัว
เพราะเดี๋ยวมันได้ first blood ไง
ตลกตลก first blood เหี้ยอะไรกูนี่ได้ แต่กูยังไม่ได้เลยนี่
โอ้พลาดคลิปตัวหนึ่งไง
อะไรมึง ไอตัวนี้เล่นอย่างยากเลย VelKoz แต่กูราชาความมืดกูไม่มีอะไรยากเกินตัว
โอ้ แล้วหนึ่ง
มาดิกูอยากโดนแก๊งเนี่ย ไอ้ยอก
ด่าดิเพื่อน เฮ้ยไอเบสลงมาไอเบส
ไอ้กูไม่มีเลือด เอาไป โอเลียน่า
โอ้ดู skill กูอย่างแม่น <laughs> ไอ้เหี้ย
ถอยไปอย่าคีบกู ขอบคุณมากนะจะอันนี้กู
เสีย CS หมด
มึงได้ใจใช่ไหม
Appears to be a universal response.
เฮ้ยว่าต่อใกล้พังเดี๋ยวไม่เนี่ยแม่งกับผิดเนี่ย
มาดิเฮีย ได้เวลาซื้อใหม่เว้ย
เออดิ
มากูมียกแล้วมาดูกูฉีด
ว่าใกล้นะนี่
มีอันติแล้ววะ เฮ้ยโอ้ยรถถัง ขอคิดที โอ้มันแฟดอ่ะไอ้เหี้ย อายุนาร่าไม่มีอันติเอ้ยไม่ใช่ยูนาร่าเนี่ยโอเลียนา
มาแล้วครับเพื่อนเพื่อน
โอ้อะไรอ่ะมันยัง ติ มันยังเอาชีวิตกูไปอีก
ไงล่ะการคำนวณเขาคูเลตเต็ดกู
โหดมาก โหดที่สุด โหดจับได้ยาก
นี่กูจับตัวนี้ครั้งแรกของปี กูบอกแล้วไงกูไม่อยากเป็นราชาความมืดเท่าไหร่
โหดที่สุด
ถูกต้องเพื่อน
แต่ตายไปสองคืนเลยนี่
มี อ่ะก็แล้วกูเอาได้มา3กูบอกว่าไงราชาแห่งความมืดมันต้องล้มก่อน
เสียเพื่อนไม่กี่คน
มึงไง <laughs> เดี๋ยวมึงตัวเดียวอ่ะ เขาอยู่กันครบเมื่อกี้
ได้ยินดีแล้วหรอก
<laughs> แล้วหลอกอะไรครับก็มึงตัวเดียว
แม่งเล่นย้อนยอกย้อน
ก็เสียมือตัวเดียวเมื่อกี้ เฮีย
ได้
ได้ครับ
ยอกย้อน เอาแต่ชุด เอ้า
top lane เราจะไม่มาจ ครึ่งหลอด นี่แหละราชาแห่งความมืด
โอ้โหโดนไก่ป้อม
โอ้มันไหวเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไหวเหี้ยอะไรแม่ง ไก่มึงในป้อม
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวราชาความมืดแบกเองเฮ้ย
ไอ้เหี้ยสั่ง ต้องล่า กูเห็นความสามารถในตัวมึงนะ
เอ้ยกูราชาความมืดมึงไว้ใจกูได้เลย
แต่มึงดูดิไอ้ขามาดูดิ
<laughs> มันโลมมัน
306
โลม เยี่ยมมึงต้องเข้าใจหน่อยมันโลม
06 ต้องเป็นกูหรือเปล่า
มันโลมเว้ยเหี้ยมึงจะไปอันนี้มันทำได้ไงเนี่ยก็มันโลมเนาะ
ถามเหี้ย กูไม่ได้ว่าอะไรเลยกูบอกว่ามันต้องเป็นกูนะ306อ่ะ กู1 2 3
ก็มันโลมอยู่ไอ้เหี้ย <coughs> มา โอ้ยเลนกลางหาย
นี่ไงเขาจะน่านะ
เอาตีปูเดี๋ยว
ฮึม
ขอดอกกุหลาบก่อน เอาหุ้ย เฮ้ย พากูเลเต้น อะไรมึงล็อกกูไม่โดนหรอกโง่ไม่โดนได้ยังไงวะ
เอาดิ มาดิ เจอฮาโลเคนกู
Round one, fight!
มาดิมาถึงก็จะตายแล้วอ่ะโอลีน่ามึงเอาไงมาดิมาติดแล้วขึ้นนี่
เอออุ้ยแลกกันไปอุ้ยเป้าไปหนึ่ง อุ้ยยังไงนี่ ไง ไงมึงเซิงมึงเซิงมึงเซิงยังไงยังไงครับยังไง
เอาดิเอามาดิ อุ้ยขามา
เออโหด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 มากเพื่อนโหดโหดจริง
เฮ้ยอะไรเข้าหลังอะไรเข้าหลัง
ตัวอะไรอ่ะ
มันเดียวมันเดียวมันเดียว เฮ้ยขอคิว ดีดิมันจะตายแล้ว นี่ดิอย่าโดนดีมึงเขากูเลเต็ด มาดิ calculated กูฉีด จาก calculated ไหม นี่ดิ calculated
อุ้ย
มึงรู้หรือยังทำไมเขาเรียกกูราชาแห่งความมืด ตอบกู
จัดโหดจัด
มึงตอบกู
โหดมาก โหดมากเพื่อนโหดมาก จริงอ่ะ
มึงรู้หรือยังทำไมเขาเรียกกูราชาแห่งความมืด เพราะกู calculated Calculated เดี๋ยวมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว มันโดน calculated กู สวยเพื่อน
โหดจัดอะเพื่อน
ไอโอเลียนาอยู่นี่
ยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้งหรือเปล่านะ ไอ้นิ้วโป้งแหละ
ก็นิ้วโป้งดิครับเพื่อนเล่นโหดก็ต้องนิ้วโป้ง
กู calculated อย่างเดียว เอ้าไม่ให้กูกลับนะ เฮ้ย กำลังเสริมพร้อมแล้วเพื่อนเพื่อนพร้อมหรือยังโอ้ในป่าเริ่มบอก
ก่อน
Round one.
กูเอาตัวรอดได้กูเอาตัวรอดได้
รอดแต่ตาย
<laughs> กูผิดนะนี่
ขำเหี้ยอะไร
กูผิดนะนี่ เฮียกูก็ฉีดยาอยู่เมื่อกี้อ่ะ
ขอให้พระลงโทษเหี้ยที่ยังหนัก
กูจะลัดมัน
ยังรอด เหี้ย
กูจะลัดมัน
โอ้โห เหี้ยไม่ยังรอดได้คิว
ก็กูคาลี
เนี่ย
กูใครเนี่ยกูราชาความมืดนะนี่
เจ้า
อีอ่ะมึงเล่นกับราชาความมืดอยู่
ความ ผิดครั้งนี้
ไม่เยอะ
ขอลูกช้างลูกม้า ลงโทษไก่เหี้ยหนอนอวกาศใต้เดือนพินครับ
ความผิดอะไรกูถามจริงความผิดอะไร อีอ่ะมันกูก็ช่วยฉีดอยู่แต่มันตายตัวเดียวไง
แม่ง ว่าเดี๋ยวมันต้องถึงคากูมั่งแหละทำดีแม่งไม่ค่อยได้ดี
แต่มึงโดนซีซีดิมึงโดนซีซีดิ
เฮ้ย
มึงโดนซีซีไม่ใช่หรอ
กูต้องเดินเดินมายิงสู้อะเติ้งเติ้งเติ้ง
เออเว้ย เอาอีกแล้วอ่ะ กูมีอันตินู้น อุ้ย
โอ้โห
โอ้กูตาย
ไอ้ที่หนอนอวกาศ
เชี่ยกูตาย ไอโอเลียน่าเกือบตายสัตว์เอ้ย
ไอ้อย่างโยคีในรัศมีวงกลม ครับแต่
มาครับคนดูสองคนนะผม จะไม่ทำให้คนดูผิดหวัง
ปล่อยบอลคุกิ
เฮ้ยเอาโอเลียน่า เอาดัน
เฮ้ยเคนนิน
อุ้ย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 กูโดนเพื่อนโดน ฮัลโหลฮัลโหล my friend ฮัลโหล my friend
มันก็จะโดนนะข้างหลัง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เอาเหี้ยอะไรของมัน เฮ้ยเหี้ยกูฉีกตูด มันตรงนี้มีวัด โอเลียน่ามันกูไม่รู้มันอันตีอ่ะ ทำแม่งดิอุ้ยอุ้ย อุ้ย มันแรงมันแรง
อุ้ยมึงช่วยว่า
ไม่เชื่อกูไล่เฮียเลยกูสแปมอยู่นี่ เดี๋ยวกูตบเฮียกูงงเขาอยู่3คนมึงเปิดทำเฮียเลย
ไม่เหี้ยเมื่อกี้มันไหวเมื่อกี้
มึงเป็นพระเอกเนี่ยไหวเฮียเลยไหวแล้วมึงนอน
ไหว ไหวเพื่อน
กูถามจริงไหวแล้วมึงนอน
โดนสองกิวดิเหี้ย
กูบอกอยู่มันมีโอเลียน่าโอเลียน่าไม่รู้จักฟังอะ
กดอันติได้ กด E มันไอ้นี่ได้ไงกระโดดได้
แล้วไม่มึงนอน
หลบได้ เหี้ย damage มันหนาเกินเนาะไอ้เหี้ย ไอ้โกกิมันก็เอากูเนี่ยแป้งโกกิ
ตราก่อนไอ้ตรงนี้เคลียร์วอร์ดยังวะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมี เคนเด้นรอด
ใจเย็นๆครับ โอ้โหโดนซีซี
โดนยก ไอ้เนี่ยไม่ใส่ก่อให้กูอะไอ้ขามา
จะรู้ไหมล่ะ
ไม่น่าตาย สวยเพื่อน
เป็นโยคีเดบาซามิวงกลม
โคตรโหด โหดจัดอะ
ธรรมดากูราชาความมืด
โหดเงี้ยน่ะ
ราชาความมืดเป็นเรื่องอย่างกัน อุ้ย3คนดูเว้ย
กดไลค์ให้สองที
สวัสดีครับคนดูเอ้ยพิมพ์มาคุยกันได้นะครับผมเหงา
กูกดไลค์ให้สอง
กูจะกดทำเฮี้ยอะไรนักหนา2ทีกูถาม
อ๋อ กูชอบนะ อันที่สองคือชอบมาก
เออว่ามีเหตุผลไหม จริงจริงจริง
ครั้งแรกชอบ ครั้งสองชอบมาก
บอกมันไม่ค่อยตก
Mobility
โมบาย อุ้ยอู้
ไงเพื่อน งั้นฉีดมันเงาราชาในเงา
บาลีลูกจ๋า
มาแล้วครับเพื่อนๆมาช้าหน่อยแต่ชัดเจนดีกว่าไม่มาครับ
มาก ที่สุด ไม่ได้อุ้ยนี่มันกระดี้เนี่ย
มาดิวัวกระทิง
เยี่ยม เยี่ยมไอ้เยี่ยมไม่กันเวท
วัวกระทิง วัวกระทิง
มันแพ้ทางมึงอย่างหนักตัวนี้มันแพ้ทางมึง
กูจะให้พระเจ้าลงโทษมันพระเจ้าลงโทษมัน ให้พระเจ้าลงโทษมัน เดี๋ยวกูพิมพ์ถามก่อน
ไปมึงเล่นก่อนไหมเพื่อนได้ป้อมไหมน่ะมึงเห็นไหมน่ะ นี่อ่ะสินถา
มันเบียวตรงไหนครับ
นี่ จริงครับเห็นด้วยนะ ทีมมีหน้าอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันตีกันเองเว้ยตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเกือบวันเกือบสวรรค์นะฮด
อุ้ย
เฮียเกือบเป็นรากมะม่วง <coughs> ออกของกันแหละใครจะบวกก็บวกอ่ะ อยากได้ กูได้บวกคัดสัตว์แล้ว กูได้บวกคัดสัตว์แล้ว
เฮ้ยไอ้ฟิกเกอร์โยกไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว
ไอ้เหี้ยปิเกอร์โจ
ไอ้เหี้ยนี่ฟิกเกอร์โยก
กี
พลัง
พลังแห่งวอย พลังแห่งวอย เต้นก่อนเต้นรุ่นลำเต้นรุ่นลำ
โคตรมา จาวานแบกจัดไอ้เหี้ย
กูนี่แหละราชาแห่งความมืด <laughs> จำชื่อกูไว้